เวลามันเป็นพวกผนัง precast เนี่ยโอเคปกติมันจะต้องแบบมีรอยร้าวแบบน้อยมากครับมันมีน้ำเข้าเว้ย
นี่อ่ะ
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราพามาดูคือ ต้องเล่าให้ฟังว่าเรามาตรวจบ้านนะนี่น่าจะเป็นหลังแรกของปีเลย และแม่งแจ็คพอตด้วย
งานเละใช่ป่ะ
งานเละหลังเล็กๆตรวจมาจะสี่ชั่วโมงบ้าไปแล้ว
อันนี้เรามาตรวจตั้งแต่บ่ายสองนี่จะเท่าไหร่กี่โมงแล้ว
จะหกโมงแล้ว เอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราชวนคุยแบบเออเวลาซื้อบ้านปุ๊บทำไมเราต้องตรวจกัน เริ่มจากตัวแรกก่อนอันนี้เป็นรายการที่สำคัญเห็นตรงที่บ่อพักนี้ปะ ทำไมน้ำมันเยอะจังวะเพื่อน
อันเนี้ยเนี่ย
อืม
ทั้งเยอะทั้งเน่าเลยแล้วก็เมื่อกี้ไปส่องดูเว้ย
อืม
น้ำในบ่อพักข้างนอกมันสูง
อืม
มันสูงเนี่ย
มีหน้าทำไมตอนเข้ามาตอนแรกน้ำมันยังเหม็นเลย เฮ้ยดูนี่อันนี้คือเข้ามานี่พอเราจะเข้าบ้านใช่ไหม ช็อตแรก คือเราเจอสีที่มันถลอก เป็นเพราะอะไรครับ
หึ เพราะอะไรครับนี่ครับ มัน skim coat ที่แปะไว้มันร่อนแต่ว่าลองจับที่ผนังเขาด้วยตรงนี้มันเรียบมากเลยนะมันลื่นแต่ต้องบอกก่อนที่นี่มันเป็นระบบ precast
อืม
เนาะ เนี่ย ไม่ได้ร่อนแค่นี้นะร่อนแบบว่า ทั้งหลังด้วย
อืมเอ้า
แล้วก็ที่เห็นสีเหลืองนั่นอะไรนะเนี่ยตรงนั้น
เออ
ก็คือเคาะแล้วมันโป่งแบบจะหลุดแล้วอะ จะหลุดเลยนะ
เออ พาดูรอบๆบ้านหน่อยดิมีอะไรที่น่าสนใจมั้ง
มา เนี่ยมันก็เป็นสภาพแบบถ้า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 ถามว่า ฐานะคนตรวจมันคือสภาพแบบว่ายังไม่พร้อมตรวจอะคือเราลง detail อะไรไม่ได้เลยแล้วก็นอกจากบอกว่า เก็บใหม่ทาสีใหม่ทั้งหมดถึงแบบเนี้ย
อืม
อืมเนี่ยแล้วก็สังเกตดูดิรอยร้าวมันเยอะมากเลยนะ เนี่ย มีตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย
คือปกติเวลามันเป็นแผ่นพวกผนังสำเร็จรูปมันจะไม่ค่อยมีรอยร้าวพวกนี้นะ
เนี่ยดูตรงนี้ดิ เห็นไหม
อืม
เราไม่คือที่ที่เห็นว่าไม่ติดติ๊กเกอร์คือผมก็ไม่สามารถติดได้หมดเหมือนกันเพราะมันเยอะมาก เดี๋ยวเราไปไปชี้แจงในรูปเอาครับ
อยากจะออกรายการเดียวแบบไปเก็บก่อนแล้วก็ค่อยมาแก้ได้ป่าว
อันนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะเห็นป่ะเนี่ยหนึ่งเส้นสองเส้นเยอะไปหมดเลยคือ ต้องบอกว่าเป็น precast ที่มันเป็นที่มันร้าวเหมือน เหมือนผนังก่ออิฐ <laughs> นะ
เออ มันจะหลุดไปเนี่ยกูเหมือนมันจะหลุดเลย
อ่ะมาดูตรงนี้
ข้างนอกมีอะไรมั้งครับ
นี่ ดูไปนะ ดูขอบล่างไปนี่
อันนี้น่าจะมาฉาบเพิ่มแน่นอนว่ะ
อืมอันนี้อาจจะมาแต่งตีนผนังแล้วเลยทำให้ ร่อนตลอดแนวเลย
อืม เนี่ย ตรงนี้ก็น้ำค้าง ถังบำบัดเป็นไงดีไม่แตก
ไม่แตกแต่ว่ามันสกปรกนี่ก็สกปรก
อืม
ป่ะอันนี้ดินขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วนี่
ดินเหรอเนี่ย
ดินแล้วก็ตะกร้าหล่นไปอันนี้ที่กากบาทไว้ไม่ใช่อะไรนะก็คือว่า หรือปูใหม่ร่อนทั้งหมด
เฮ้ยใช่เหรอวะ
อืม
มันน่าจะซุดละมั้ง
แล้ว นี่นี่ฟังเสียงปั๊ม ฟังเสียงปั๊ม อืม
เหมือนมีน้ำหยดปะ
อืม เห็นนะ
อืม
แล้วก็ดูเรื่องการติดตั้งเห็นป่ะเขาไม่มีแบบ support ยึดแหละเนี่ย ไม่มีอาจจะเป็นไม่รู้ดิมาตรฐานเขาเหรอ
เนี่ยอันนี้ก็น่าจะมาฉาบโปะแปะ
อืม
มันก็เลยร้าวประมาณนี้
แล้วก็ลองดูแบบเนี่ยลองดูภายนอกนิดหนึ่งป่ะ สีเนี่ยมันเริ่มแบบโปร่งพองร่อนอยู่แล้ว ที่กันนกก็หลุด
อืมเออข้างล่างก็มองเห็น ตอนแรกมองอยู่ข้างบนก็เห็นอยู่ ไปดูข้างในเดี๋ยวมีอะไรมั่งเข้านี่เลยปะ
อ่ะเข้าหลังบ้านเลยนะ
เออ
เอาแบบ เอารายการที่สำคัญก่อนก็คือว่าเข้ามาน่ะ impression แรกคืออะไรป่ะมันเห็นนี่เว้ย นี่เจาะฝ้าไว้
อืม
แล้วก็นี่ดูรอยนี่นี่ คือมันเป็นรอย น้ำรั่วเดิมเนี่ย กูเลยเอาไม้กระทุงกระทุงสีมันก็หลุดมาหมดแล้วเนี่ยแล้วดูฝั่งนี้นะเนี่ยคราบความชื้นมาเลย นี่ก็ความชื้นแล้วก็รวมถึงเนี่ยไล่มาตรงนี้นู่นฝั่งนู้น
อันนี้กล้องส่องเจอปะ
ก็ความชื้นข้างล่างขึ้น
อ๋อน่าจะเข้าจาก
ข้างล่างข้างล่างขึ้นขอบนี่แหละขอบที่มันร้าวข้างนอกเห็นไหม
นี่เหรอ
เออเนี่ย เนี่ย เนี่ยชัด
อ๋อ
มันเห็นเห็นอยู่
น่าจะเป็นตรงรอยต่อ
เออ
ถึงกระเบื้องรอดปะ
เทียบเทียบที่ติดสีเหลืองๆไว้อะ
เอาไงแบบบ้านมันประมาณสี่ห้าปีแล้วมันจะหากระเบื้องได้วะเนี่ย
ก็ต้องไปเทียบดูอะแต่ หายากนะ ในฐานะแบบเคยเก็บงานมาคือกระเบื้องเขาไม่มีใครเก็บถึงห้าปีหรอกถูกป่ะสต็อกอะ
มึงเอาไฟฉายไปด้วยเพราะว่า
จัดไป
ข้างบนมันมีไฟติดมั่งไม่ติดมั่ง <laughs> มันมืดไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างบน
ดู
มึงลองเดินขึ้นบันไดอ่ะคือตอนแรกกูก็ว่าอยู่ทำไมบันไดแบบมันก๊อกๆหลวมๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่คือสภาพบ้านที่แบบส่งมาให้ตรวจนะเว้ยแบบ จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
ไม้ก็แตก
ไม้ก็แตก คือ ไม่มีแล้วเนี่ยมึงดูดิคราบอะไรก็ไม่รู้
อืม
กาบไอ้ที่แปะไว้คู่ๆกันเนี่ยคือเวลาเหยียบมันจะมีเสียงลองเหยียบไปดิ
อืม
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 อ่ะหยวนเนี่ย
นี่ก็สีสีหลุดเลยนะ
ไปก่อน มึงตั้งไฟฉายไว้ตรงนี้ดิเพื่อน
นี่เหรอ
นี่นี่หันหันไปด้วยหันไปด้วยเออแล้วก็งัดขึ้น
ตรงไหน นี่เหรอ ว้าว โอ้โห
ชัดว่ะ <laughs> เออเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผนังแบบผิวไม่เรียบแบบนี้แหละ แล้วก็มีตรงรอยนะรอยต่อ คือที่ถือไฟฉายไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันมีหลอดไฟเว้ยแต่มันไม่ติด
นี่โครงสำเร็จเว้ยเขาพ่นสีไม่เต็ม
ใช่อันนี้กูให้ทาสีใหม่เนี่ยมึงดูดิก็ด้วยโครงบันไดมันเป็นแบบเนี้ย มันจะเอาอะไรมาแน่นวะ
อันนี้มันเป็นโครงแบบเอามาประกอบนะ
อืม
โอเค
เสียดายของ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องผิวผนังที่มันไม่เรียบแหละ
โอ้โห
<laughs> เอามองมองฝั่งนี้อีกดิ ต้องโทษไฟฉายบอสเลยแรงจัด
อืม มีอะไรเด็ดๆบ้าง
คือในห้องนี้จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันมีแค่ตรงเนี้ยที่น้ำมันรั่วเข้ามาเพราะว่าข้างหลังมันมีมันมีบล็อกไฟที่ใส่แอร์
เป็นผนัง อ๋อตำแหน่งมันตรงอยู่
อืมมันจะเหมือนฝั่งนู้นแหละ
อืม
เนี่ย แล้วมันก็แบบมันคล้อยตามกันมันเหมือนกันเลยเว้ย ไปดูอันนี้อะห้องนอนหนึ่ง เวลามันเป็นพวกผนัง precast เนี่ยโอเคปกติมันจะต้องแบบมีรอยร้าวแบบน้อยมากครับสิ่งที่เราแบบพยายามบอกบ่อยๆก็คือตรงรอยต่อแผ่นโครงสร้างถ้าเราสังเกตตรงมุมเนี้ย มันมีน้ำเข้าเว้ย
นี่อ่ะ
เออเนี่ยความชื้น
อันนี้คือถ้ามองเนี่ยมองด้วยตาเห็นเลยนะช่ำๆลองซูมเข้าไปปะ
ใช่
ถ้าเข้มๆหน่อยก็คือว่ามันโดนน้ำแล้วเนี่ยตรงนี้ด้วย
อืม ถูก แล้วก็
เออแต่ว่าที่นี่มันร้าวตามมุมเยอะเลยว่ะ ข้างล่างก็เป็น
เนาะมันแปลกเนี่ยอันนี้ก็ร้าว
เป็นรอยต่อแผ่น
ไม่รู้อ่ะ อันนี้อันนี้ไม่น่าแปลกหรอกเพราะมันเข้าตรงเฟรม
อืม
ดูนี่
นี่ก็เมเจอร์
มึงอยู่นี่ เนี่ยหน้าบ้าน <laughs> น้ำขัง
โอ้
นู่น overflow อยู่นู่น แล้วตรงนี้ก็ร่อนหมดเลยนะเว้ยโปร่งหมดเลย
คือน้ำมันไม่ไปลงตรงจุดที่เขาเตรียมไว้
คือต้อง อืม คือต้องบอกว่านี่คือบ้านสต็อกประมาณสักสี่ปีหรือห้าปีวะ
ห้าปี
เออแต่จริงๆเวลาจะส่งมาให้พวกเราตรวจอะควรจะแบบเออเก็บให้มันดีกว่านี้เพราะไม่งั้นน่ะ นี่บ้านลูกค้าโอนแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเหยื่อแน่นอน
คือ คืออย่างอย่างสภาพเนี้ยอะเนี่ยอย่างเห็นอยู่สภาพแบบเนี้ย
อืม
คือเราตรวจอะเราจะออกรายการมันลง detail ไม่ได้เลยนะว่าแบบจุดนู้นมันไม่เรียบหรือว่าอะไร
อืม
คือมันเป็นแบบว่า ทาสีไปทั้งหมดแบบเนี้ย เออมันแบบลูกค้าจะไม่ได้อะไรไง
ใช่ ก็ เดี๋ยวต้องตรวจน่าจะมี สามสี่ รอบแต่จริงๆจะสองรอบหรือสามรอบไม่สำคัญหรอกอยู่ที่ว่าทางโครงการอ่ะให้ความสำคัญในการแก้ไขมากน้อยขนาดไหน เพราะจริงๆมันเป็นแบบ major อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำรั่วซึมที่เราเจอกระเบื้องอีก
เยอะ
อืม เนี่ยลูกค้าโอนปลายปีนะ ดังนั้นน่ะใครซื้อบ้านผมแนะนำนะถ้าแบบไม่ได้แบบมีเงื่อนไขอะไรมากมายปุ๊บคุณมาดูเอาแบบ เหมือนที่คุณจะเข้าอยู่เอาแบบให้มันแบบพร้อมเรียบร้อยแบบเดินเข้าไปแล้วสบายใจเอออย่างเงี้ยจะโอนก็โอนได้เพราะหลังเนี้ยอ่ะก่อน เท่าที่ดูรวมๆเนี่ย กูว่าน่าจะใช้เงินแก้ไม่ต่ำกว่าสองแสนนะอันนี้กูคิดแบบเร็วๆนะแต่ถ้ามาจ้างกูกูคิดสี่แสนห้า <laughs> แต่ถ้าโครงการอาจจะใช้เงินประมาณเกือบเกือบแสนนะ
อืม
ใกล้เคียง แต่นั่นคือแก้แบบหยาบๆนะแสนหนึ่งอะเพราะว่าใต้หลังคามึงรู้ว่าขี้นกเต็มเลย
น่ะแสดงว่านกมันเข้าได้
ใช่
ต้องไปหาจุดอุด
นี่ยังไม่พูดถึงบนหลังคาที่แบบกระเบื้องมีรอยร้าวเลยนะ
อย่างเอออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ากระเบื้องโถงล่างอะใช่ป่ะ ถ้าอ่ะสมมุติว่ามันมี รายการแก้ครึ่งครึ่งห้อง
อืม
แล้ววันเนี้ยมันหากระเบื้องลึบไม่ได้แล้วก็แสดงว่ามันต้องรื้อปูใหม่หมด
ถูก
นั่นมันคนละ budget เลยนะ
ถูก
นึกออกปะแต่ถ้าโครงการโอเคถ้าโครงการมีสต็อกไว้อยู่สักอย่างเงี้ยก็โอเคอ่ะ มันก็ budget อาจจะลดลงเออ
เออ แล้วก็อีกอย่างในห้องน้ำเนี่ย ฟอร์เดน ตันทั้งสองรูเลย
ทุกทุกห้อง
ห้องน้ำก็ตันห้องน้ำล่างก็ตันใช่ไหม
ตันทุกห้อง
ตู้เอากล้องส่องไปขี้ปูนเต็มเลย
ก็ขนมปังมันยังที่เราปั้นกลมๆยังยังคาอยู่ใน
อืม
รูอยู่เลยงานไฟใช่ป่ะที่ test ค่ากาวมาค่ากาวได้สิบแปด การไฟฟ้ากำหนดให้ไม่เกินห้านะครับ
กูว่าอันนี้น่าจะหลุดไม่งั้นก็ตอกแท่งกาวสั้นไปมีไม่กี่อย่างหรอก
สิบแปด
โอเคผมว่านี่น่าจะเป็นแบบมุมมองในการตรวจบ้านนะครับสำหรับใครที่บอกว่า โอ้ซื้อบ้านจะตรวจทำไมเนี่ยมันยังมีแบบนี้อยู่นี่ปีสองพันยี่สิบหกนะฮะวันนี้เราถ่าย วันที่เจ็ดนะ เนี่ย
หลังแรกก็ เล่นเอาเพลียเลยครับ
เออหลังเล็กๆเองนะ คือพวกผมอะ จะตรวจช้าตรวจเร็วมันขึ้นอยู่ความเรียบร้อยของบ้านนะถ้าแบบ บ้านหลังใหญ่ๆแต่ทุกอย่างมันเรียบร้อยนะมันก็ใช้เวลาไม่นานอาจจะช้าแค่ตอนทดสอบ
อืม
อืมถ้าอย่างเงี้ยมันเสียเวลากับแปะสติกเกอร์นี่ขนาดแบบแปะไม่เยอะนะ อืมแต่มันต้องแก้ใหม่ทั้งหมด ใจก็อยากจะออกรายการยังไงนะเพื่อน
หนึ่งรายการไปเก็บใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาตรวจใหม่
<laughs> โอเคแค่นี้ทุกเพื่อนแค่นี้เลยครับ เนี่ยอยากให้ดู สีมันร่อนหมดเลย แต่เข้าใจแหละว่ามันนานแล้วเฮ้ยก่อนก่อนมาดูนี่ มึงไปดูเหล็กตรงนี้ดิ มึงเคยเห็นเหล็กบลูทูธป่ะเพื่อน
เจ็ดเค
คือมันทำ overflow ไง
อารมณ์ไหนวะเนี่ย
แต่ถามว่ามันคงไม่พังหรอกแต่แค่มันแบบเออมันจบแปลกๆแค่นั้นเองจริงไหม
มันมันมันแปลกเลยแหละมันมันไม่ได้อ่ะ
จริงมันต้องชิปเข้ามานี่ปะ
คือมันสองอย่างมันไม่หลบตรงนี้อะถ้ามันเป็นเรื่องความสวยงามของหน้านี้ใช่ปะ
อืม
มันก็ต้องเอา overflow มาชิดนี่ ถูกปะ
ก็ได้
เออให้มันออกไปตรงนี้คือตัด curve แค่นี้
<laughs>
มันไม่ <laughs> ใครดูไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ย ดี ไอ วาย ไม่รู้จัก ดี ไอวายเพื่อนเออ
เหรอ
เนี่ยข้างในไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าน้ำมันเข้าก็ดูดิรอยร้าว ไปครับ เดี๋ยวหลังถัดไปเจอกัน